นี้เป็น story ชีวิตของพ่อโจอุ๋งอิ๋ง ไลฟ์นี้เป็นไลฟ์แรกครับกับซีรีส์ในชุดนี้ story พ่อโจอุ๋งอิ๋ง
โอเคครับ
ลากได้เนาะ เอาใส่ไม้สายมา ธรรมดาเขาอ่ะ ไม่ธรรมดาเขา จอยจอยจอย boost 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 ไม่ออมไม่ออม energy energy เอ้ energy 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 boost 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 energy energy มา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  เอ็กเอ็กเอ็ก energy energy ไม่ออมไม่ออม ไม่ออมไม่ออม energy พร้อมหนักๆเด้อพร้อมไหมครับพร้อมพร้อมไหมครับพร้อมพร้อมเอ้ ลากได้ลากได้ สวีดัสสวัสดีครับพี่น้องครับ ผมลุงโจยมนินครับพี่น้องดีใจหลายมือนี้
อาจารย์เทนอาจารย์เทน
บรรยากาศพี่น้องมากมากนาไลตามวลซืนโฮเซลขอเสียงกรี๊ดผู้สาวเนี่ย
รู้สึกสนุกไหม
ขอเสียงกรี๊ดผู้เฒ่าเนี่ย เมืองผู้สาวมีแต่พวงงาม เมืองผู้เฒ่ามีแต่ไหนเหี่ยวเนี่ย
ปล่อยจอย
ยิ้มแน่ๆผู้สาวจตุรัสยิ้มแน่
ส่งกันเด้อส่งกันเด้อส่งกันเด้อ
เนื่องด้วยมื้อนี้ครับมีข่าวดีมาบอก แล้วก็ยูทูบเบอร์นะครับที่กำลังถือกล้องนี้ ประชาสัมพันธ์ซอยกันมาตอนนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพง อยากได้ศิลปินที่จะมาเสริมทัพ ที่จะมาสร้างสรรค์บนเวที นั่นก็คือสิมีการประกาศรับศิลปิน เพื่อมาสร้างสีสันบนเวทีครับ มื้ออื่นสิมีการออดิชั่นอยู่จังหวัดศรีสะเกษผู้ใดสิไปนำกันไปนะบ่ มื้ออื่น พ้อกัน ออดิชั่น อยู่จังหวัดศรีสะเกษ หวังว่าพ่อโจ คงสิได้พ้อ
ลำโพงบลูทูธ
แล้วกันเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย คุยกับกันคุยกับกัน ลากลากลากไปเลยเลยไปเลยออกออก
อีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่าข่าวตอนย้อนไป อายุแกได้ไว้จ้าพอดี พอทุ่มต้องมาแรงโอเคียงกายอาชันแถวเรียงรายไม้ไปลูกของเอง พอลมหนาวก็พัดมายามราตรีเยแลมโซพีก็ออกมาที่ทันลำ ชีวิตเยแลมนานา ต้องพึ่งมาเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี พอทุ่มคืนก็ต้องมายืนละเลงอะไรรำทำเพลงให้ได้จังหวะดีๆ มายากายใส่เอวก็ดีซ้ายที่ขวาที่นี่คือละที่กะตา โอ้ โอ้ ฮะโอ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  ละนา เฮ้ เฮ้ลุกขึ้นน้ำกันเด้อ โอ้ยงานเครื่องข่อยก็ไม่เป็นตาญาติเนี่ย บัดนี้ยายแหลมแกเล่า หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารัง มีลูกคอยนั่งพัดพี่เอาใจ กระทุก พอลมหนาวก็พัดไป ดังแล้ว ดังแล้ว บัดนี้ยายแหลมแกเล่า ผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารัง มีลูกคอยนั่งพัดปีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงก็แจวแววจากใจ ถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาบ้านโพ เฮ้
กูว่าเมียแต่สู โอ้ย เมียและตลาดนัดกับฮอน สวัสดีค่ะ พวกเราสี่สาววง Power Puff Girl and Party Music Social Media and Life and Sound and Hotspot and Super
โอ้ย โอ้ย อีห่ามึง